เซอร์เบียไล่อัดอเมริกา สามถึงหนึ่ง ทะยานเข้าชิงศึกลูกยางชิงแชมป์โลก สอง สมัยติด ทีมนักตบลูกยางทีมชาติเซอร์เบียดีกรีแชมป์เก่าทะยานเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นสมัยที่สองติดต่อกันหลังตบชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกาอดีตแชมป์ปี สองพันสิบสี่ ด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศที่อารีนากลีวิเซเมืองกลีวิเซประเทศโปแลนด์เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศเซอร์เบียเฉือนชนะเจ้าภาพร่วมโปแลนด์ สามถึงสอง เซตขณะที่สหรัฐอเมริกาตบชนะตุรกี สามถึงศูนย์ เซตทำให้โคจรมาเจอกันในรอบตัดเชือกนี้โดยเซอร์เบียนำทัพโดยกัปตันทีมทิยนาบอสโควิชเบียนกาบูชาและโยวาน่าสเตฟานโนวิชส่วนสหรัฐอเมริกานำโดยกัปตันทีมเคลซีโรบินสันแอนนีดรูและชิอากาออกโบกู เกมนี้ผลการแข่งขันปรากฏว่าเซอร์เบียระเบิดฟอร์มแกร่งตบเอาชนะสหรัฐอเมริกา สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม โดยทิยนาบอสโควิชของเซอร์เบียทำแต้มสูงสุดที่ สามสิบสาม คะแนนรองลงมาเป็นเคลซีโรบินสันของอเมริกาที่ สิบแปด คะแนน เซอร์เบียผ่านเข้ารอบสู่ชิงชนะเลิศได้เป็นครั้งที่สองติดต่อกันหลังจากเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยจะเข้าไปรอพบทีมชนะระหว่างบราซิลหรืออิตาลีที่จะแข่งขันในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกา ส่วนสหรัฐอเมริกาหล่นไปชิงอันดับสาม